สวัสดีครับรีวิวถนนครับวันนี้อยู่ที่ถนนหมายเลขสี่ครับถนนเพชรเกษมครับวันนี้จะรีวิวถนนจาก หนองจุมพลครับเดี๋ยวไป ไปดูว่าถนนเพชรเกษมมันไปทางไหน ให้เพื่อนๆเห็นนะ เราจะไม่ไปทางพระรามสองนะครับเราไม่ไปทางสมุทรสงครามสมุทรสาครนะครับ แต่เราจะไปตามเพชรเกษมเพชรเกษมนี่ไปทางจังหวัดราชบุรีนะ แล้วก็ไปราชบุรีเสร็จแล้วก็ไปนครปฐม แล้วก็ เดี๋ยวเป้าหมายเราจะไปจังหวัดสุพรรณนะครับพอไปถึงนครปฐมแล้วก็เลี้ยวซ้ายไปถนนมาลัยแมนครับ <laughs> ตอนนี้รู้จักถนนไปหมดแล้ว
อีกหกร้อยเมตร ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขสี่
อ้าว ลบออกแล้วไม่ใช่เหรอพี่หลวง เออลบออกแล้วแม่มัวอยู่โอ้ ครับ ให้นายพูด
ขับตรงไปตลอดโดยวิ่งบนถนนหมายเลขสี่
หนองชุมพล นะอีกสองกิโลก็จะเป็นทางต่างระดับนะครับ ไม่ใช่ นั่นแหละทางแยกต่างระดับ ต่างระดับก็คือ ไม่ใช่ว่าถนนต่างระดับคือ คือมันเป็นถนนอีก ต่างระดับก็คือเป็นถนนเหมือนคล้ายๆซุปเปอร์ไฮเวย์อย่างนั้นนะครับแต่เขาเรียกว่าพระรามสอง นะ ซึ่งมันจะคล่องตัวกว่านะครับถ้าไปทางนี้ครับถ้าไปกรุงเทพนะเพื่อนๆไปกรุงเทพครับ ไปทางต่างระดับสองกิโลชิดซ้ายเนี่ย ขึ้นสะพานเลี้ยวไปทางขวาเนี่ย มันจะคล่องตัวกว่าก็คือไปออกสมุทรสงครามครับ แล้วก็ไปออกสมุทรสาคร ไปทางบางขุนเทียนนะครับก็สามารถแยกไปได้หมดเลยครับไม่ว่าจะเป็นชลบุรีพัทยาก็ขึ้นทางด่วนไป แต่ถ้าเกิดว่าเข้ากรุงเทพก็ขึ้นทางด่วนเข้ากรุงเทพตรงไป แต่ถ้าไปทางไอ้บางใหญ่บางแคก็ต้อง ชิดชิดซ้าย ถนนมันโยกโยเยอะครับนี่ให้ดูถนนนะ อ่าตรงไปสมุทรสงครามอ่าสมุทรสงครามกับกรุงเทพตรงกันก็เลี้ยวนะฮะตรงกันก็เลี้ยว จริงๆนะตรงก็ต้องเป็นลาดลีนครปฐมเนี่ยตรงไปถนนเพชรเกษมตรงนี้เขาเรียกว่าวังมะนาวนะครับ เพื่อนๆดูดีๆนะครับตรงนี้เขาเรียกว่าวังมะนาว เนี่ย นั่นนะครับชิดซ้ายแล้วก็โค้งขึ้นสะพานคล่องไปทางขวานะครับ ไปสมุทรสงครามสมุทรสาคร ตรงนี้เป็นทางแยกนะครับสามแยกอ่ะพูดง่ายๆสามแยกแต่มันทำให้โค้งมันดู ใหญ่โตเหลือเกิน เนี่ยตรงไปนะครับเพชรเกษมต้องตรงเข้าตัวเมือง ราชบุรี คำว่าเพชรเกษม จะไปโค้งอ้อมเมืองเพชรอ่าลาดลีครับลาดลีครับพูดผิดพูดผิดเมื่อกี้ไม่ใช่เพชรบุรีครับ ราชบุรีครับเด็กวัยเอ่อนักเลงชอบพูดว่าลาดลีลาดลี <laughs> ข้างหน้าครับก็จะมีสะพานนะครับ สะพานนั้นก็เรียก จริงๆนะเมื่อก่อนมันเป็นสี่แยกติดไฟแดงนะ แต่ว่ามาทำ ทำสะพานกล้องขึ้นไป ไม่ต้องติดไฟแดงครับแต่ถ้าคนไหนจะไปปากท่อนะต้องชิดซ้ายครับแล้วก็ ติดไฟแดงแล้วเลี้ยวขวา นะครับปากท่อ แต่ถ้าไปเลี้ยวซ้ายไปเลยครับไปออกนู่นนะไปออกอำเภอบ้านบ้านคา เนี่ยครับไปออกบ้านคาไปออกโป่งกระทิง หมายถึงว่าสี่แยกข้างหน้านะครับที่จะชิดซ้ายแล้วเจอไฟแดงอ่ะ แต่ถ้าเราเพชรเกษมเนี่ยตรงไปเลยครับ สะพานนี้นะครับทำสมัยลุงตู่นะบอกก่อนนะครับ เออ บิ๊กตู่ครับ ก็จะทำสะพานข้ามอย่างเงี้ยตามสี่แยกตามจุดตัดรถรถฟงรถไฟพวกเนี้ย ก็เกิดสมัยลุงตู่เยอะมากเป็นพันพันจุดนะครับ ทางใต้นี่เยอะเลยครับทำแบบเนี้ยทำแบบเนี้ยทำแบบถนนกล้อมแบบเนี้ยเยอะเลยทางใต้ครับ แถว เอ่อละแมก็มีครับ เยอะแยะครับเยอะแยะ ทุ่งสงก็มี แถวสงขลาเกาะยอ มีหมดเลยครับ โดยเฉพาะทางตัดรถไฟอ่ะโอ้โห ทางตัดรถไฟอ่ะเยอะแยะไปหมดทำบางคนก็บางบางที่ก็ลอดใต้ทางรถไฟ บางที่ก็ ขึ้นข้างบน โอเคครับตอนนี้เราเลยปากสี่แยกปากท่อมาแล้วครับผ่าน ส้มตำปลาเขื่อน ไก่ย่างเขาสวนกวางอยู่ซ้ายมือโอ้ยปลาช่อนตัวนี้ใหญ่ใหญ่นะ กินข้าวไหม ร้านอุดมพร นี่ โอเคครับ ตรงนี้ เนื้อต้มบ้านสิงห์เยอะเลยนะซ้ายทั้งซ้ายทั้งขวานะ แต่ไม่รู้เป็นยังไง กินไม่เป็นเนี่ย ชื่อว่าเนื้อต้มบ้านสิงห์ โดยเฉพาะโอ่งโรงงานผลิตโอ่งโอ่งลาลีอ่ะโอ้เยอะเลยแถวนี้ เดี๋ยวหนึ่งโอ่งเดี๋ยวสองโอ่ง อ้าวจบคลิปก่อนครับดูคลิปต่อครับ